ไม่เห็นมีเลยเลยคดีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคดีเนี้ยก็เป็นจะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าตอนเวลาปฏิวัติแล้วยัดข้อหาอย่างไรเนี่ยคดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีมูลเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็พยายามไปตีความเพื่อให้มันมีมูลและพอคนหนึ่งสั่งฟ้องคนอื่นก็ไม่กล้าสั่งไม่ฟ้องก็เลยสั่งฟ้องฟ้องฟ้องทั้งทั้งที่ไม่ใช่หลักกฎหมายในการพิจารณา
นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห ปากดีสุดๆ <laughs> บอกไปแน่ครับผมไปแน่ วันที่สิบแปดที่ไม่มีอะไร เขาแค่ยัดคดีให้ผม โอ้โห เอ้ย ปากดีอย่างนี้นะครับแหมนะ มันสุดยอดจริงๆว่ะไอ้ทักษิณนี่ทำไมมันปากดีจริงๆ บอกเขายัดคดีให้ผม เออเนาะ มันคือลักษณะของไอ้ทักษิณเนี่ยมันมันเป็นคนเรียกว่าอีโก้อีโก้สูง นะครับอีโก้สูงมันคิดว่ากูไม่เคยทำอะไรผิดกูไม่ยอมรับผิดกูไม่อะไรสักอย่าง นะทำอะไรกูไม่เคยยอมรับผิดเลยนะครับทำอะไรกูต้องถูกเสมอกูอันนี้เสมอ นะ ลักษณะมันเป็นคนอย่างนั้นจริงนะ เออมึงก็ไม่ต้องพูดก็ได้ว่าเขายัดคดีนะไม่ต้องพูดก็ได้ใช่ไหม เออก็แค่บอกว่าเออเดี๋ยวไปผมไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ไปชี้แจงนะไปชี้แจงเดี๋ยวก็ไปสู้กันต่อศาลก็ว่ากันไปผมก็มั่นใจว่าผมบริสุทธิ์มึงก็ว่ากันไปไม่ใช่มึงไปด้อยค่าเขาว่าเขายัดคดีให้ นะไม่มีใครเขายัดคดีอะไรให้ใครให้กันหรอกครับนะ ถ้ามันไม่ทำผิดถ้ามึงไม่มีเชื้อความผิดอ่ะนึกออกไหมถ้ามึงไม่ไปพูดใส่ร้ายสถาบันนะนะบอกโอ้ท่านสั่งท่านอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ถ้ามึงไม่ไปพูดที่มันส่อผิดกฎหมายเขาจะยัดได้เหรอ ใช่ไหม นะครับ โอ้นะดูทรงแล้วน่าจะโดนรัฐประหารอีกสักรอบดีมั้งเนี่ย นะพูดจาพูดจานี่แบบแหมหน้ารัฐประหารมาก นะครับไม่รู้สึกรู้สาเลยนะ เออ แม่ลุงตู่ ไอ้แมวปากดีแล้วลุงตู่ <laughs> สงสัยต้องเรียกลุงตู่ลุงตู่ไอ้แมวมันปากดีเกินอ่ะลุงตู่ลุงตู่ช่วยมา สงบปากสงบคำมันอีกสักหน่อยสักรอบดีไหมลุงตู่ นะครับแหมแต่ลุงตู่ก็ไม่อยู่แล้วลุงตู่แกไปเป็นองคมนตรีนะ แกจะมาทำรัฐประรัฐประหารก็คงไม่ได้แล้วนะครับแกไม่มีอำนาจแล้วตอนนี้ ใช่ไหมอำนาจก็เป็นอยู่ที่นู่นแหละผบทบนู่นแหละนะ เออเนี่ยต้องฟ้องผบทบนะครับผบทบครับ ไม่เอาปากดีนะ เนี่ยนะผบทบอืมใจเย็นน้องใจเย็น <laughs> แค่แมวปากดีใจเย็นปล่อยมันปากดีไปนะครับ นะ เออก็ พูดเล่นนะรัฐปงรัฐประหารเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับ มันไม่มีเงื่อนไขนะแค่แมวปากดีมันก็คงจะไม่อันนี้ได้หรอกนะครับ เออ นะ มันก็คงจะต้องปล่อยให้มันปากดีไปเรื่อยๆนะครับคนเรานะ มันเหิมมันเกลิมขนาดนี้นะครับมัน ทำอะไรไปมันไม่เคยยอมรับผิดอ่ะมันเหิมมันเกลิมมากนะเออเอา เพราะอะไรครับเพราะประชาชนเสื้อแดงยังแห่ต้อนรับอยู่เลยมันมันยังหลอกเสื้อแดงอยู่เลยตอนเนี้ยนะบอกผมกลับมาแล้วพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้ว เสื้อแดงก็แห่กรี๊ด ชอบเขาเขาหลอกจริงๆนะเออ ไอ้คนเสื้อแดงเนี่ยนะ แต่ถามว่ามีคนเสื้อแดง ปลุกผีเสื้อแดงแล้วท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวไว้พูดคลิปหน้ากันแล้วกัน นะเห็นแล้วก็แบบ น่าเวทนา เออ นะเดี๋ยวก็ได้มีสีเสื้อใหม่นะครับสารพัดสีใหม่นะ เออ นะปลูกสีนั้นสีนี้ใหม่โอ้ย เออเอาไม่เป็นไรหรอกนะก็ เอาตามสบายนะเดี๋ยวถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็ไม่รู้ด้วยนะเออ ถ้ามันจะมาปากเก่งปากดีขนาดนี้แล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยล่ะครับนะตัวใครตัวมันนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ